สวัสดีครับ ผมพบกับเราช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม วันนี้พาน้องเล็กมาขัดตัวมืดเลยเนาะครับผมมืดเลยวันนี้ ไปไลฟ์สดจากบ้านบัวบานมาวันนี้พาอาบน้ำมืดเลย ขัดตัวซะมืดเลยเนาะวันนี้น้องเล็ก คันคัน วันนี้อาบน้ำที่บ้านน้องเล็กเนาะวันนี้ไม่ได้พาออกไปข้างนอกเนาะครับผม พ่อควานกลับมาค่ำตัดหญ้าเพิ่งมาถึงเนาะวันนี้ครับผมพอดีไปไลฟ์สดที่บ้านบัวบานเนาะครับผม พ่อควานกลับมาค่ำเลยวันนี้ ให้มาอาบน้ำที่บ้านเนาะวันนี้ <laughs> ขัดตัวขัดตัวน้องเล็ก โอ้พังหมดแล้วน้องเล็ก ดูทำดูน้องเล็กทำ กินน้ำกันเลย อ้าวสายยางนะ เหยียบท่อด้วยนั่น อ้าว อ้าวโอเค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  ฝนตกแล้วน้องเล็ก ครับขอบคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่เมตตา พลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม <laughs> วันนี้มาถ่ายบรรยากาศยามเย็นๆเลยเนาะคุณแม่ครับผมน่าจะเกือบ6 โมงกว่าแล้วเนาะครับผม6 โมงกว่าแล้ววันนี้ให้มาขัดตัวเนาะให้น้องเล็กขัดตัว <laughs> น้องเล็กมาขัดตัวเลยมืดนิดหนึ่งวันนี้เนาะครับผม ปกติพ่อควานพาน้องมา ทุกวันครับผมแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเนาะครับผมวันนี้เลยมาถ่ายให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม พ่อควานขออนุญาตเอาขากล้องแป๊บหนึ่งเนาะครับผม ขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหน้องเล็กเล่นใหญ่เลยวันนี้น้องเล็กค่ำ วันนี้พ่อควานไม่ได้อยู่เนาะครับผมพ่อควานไปไลฟ์สดที่บ้านเจ้าบัวบานเนาะครับผม เลยมาค่ำนิดนึงเนาะครับผม พ่อควานขออนุญาตไป อาบน้ำให้บัวบานก่อน อ้าว เอาสายลุกสายลุก สายลุก มา มืดนิดหนึ่งเนาะครับผม มืดนิดหนึ่งเนาะแม่ๆ ครับผม <laughs> วันนี้พามาอาบน้ำซะมืดเลยน้องเล็ก <laughs> พ่อควาญไปไลฟ์สดที่บ้านเจ้าบัวบานเนาะ วันนี้เลยพามาอาบน้ำมืดเลยเนาะครับผม <laughs> พาน้องเล็กมาอาบน้ำมืดเลยวันนี้ครับผม วันนี้อาบที่บ้านเลยนะ นี่ๆๆๆ ถอย ละเลย ดูเล่นโคลนอีกแล้ว ถอย อาบเมื่อกี้เล่นอีกแล้ว ตายแล้วน้องเล็ก นี่เพิ่งจะอาบ น้องเล็กนี่ชอบเล่นโคลนเนาะครับผม โอ้ย เต็มแล้วทีนี้ ดูอาบน้ำแล้วก็เล่นต่อเลยเนาะ น้องเล็กเนาะ น้องเล็กจะเป็นช้างที่ชอบเล่นโคลนมากๆ เนาะ ขัดตัวแล้วก็เล่นต่อเลยเนาะครับผม ดูเล่นเต็มตัวอีกแล้ว กันยุงเนาะครับผมกันยุงครับผมกันยุงน้องเล็กจะเล่นโคลน ชอบโคลนมากๆเลยชอบโคลนครับผมขัดตัวแล้วก็เล่นอย่างนี้ประจำเนาะแม่ๆครับผมเล่นประจำเลยเนาะครับผม มีฟอกแล้วครับผม จะเข้านอนแล้วเริ่มฟอกโคลนแล้ว <laughs> น้องเล็กจะเป็นประจำเนาะครับผม <laughs> ขัดตัวเสร็จก็เล่นโคลนต่อเลยเนาะครับผมจะประจำเลยน้องเล็ก <laughs> ขัดสะอาดขนาดไหนกลับมาก็เล่นโคลนเนาะครับผมเพราะว่าที่บ้านพ่อควานยุงเยอะครับผมยุงเยอะมากๆเลยเนาะครับผม ยุงจะเยอะมากๆเลยเนาะครับผม มีน้องฟอกโคลนไว้เนาะครับผมไว้ เวลานอนจะได้กันยุงได้บ้างเนาะครับผมไม่มากก็น้อยเนาะครับผม <laughs> มาถ่ายบรรยากาศยามเย็นๆเนาะครับผมน่าจะเกือบทุ่มแล้วเนาะครับผม <laughs> เพราะว่าเพิ่งไลฟ์สดจากบ้านเจ้าบัวบานมาก็ไปตัดหญ้าต่อเนาะครับผม ตัดหญ้าทำความสะอาดที่บัวบานพักแล้วก็ มาตัดหญ้าให้น้องเล็กเนาะครับผมเลยกลับมาถึงบ้านค่ำนิดหนึ่งเนาะครับผม <laughs> ยังไงก็ฝากแม่ๆติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับผม <laughs> ฝากเข้ามาติดตามได้นะครับแม่ๆครับผมยังไงพ่อควานขออนุญาตปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะครับผมเดี๋ยวให้น้องเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อควานพาน้องเข้าที่พักแล้วเนาะครับผมมืดแล้วเนาะแม่ๆครับผมสวัสดีครับผมขอให้แม่ๆทุกท่านที่แวะเข้ามาช่องพลายบัวบานพังน้องเล็ก มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับแม่ๆครับผมขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆเลยเนาะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม